เอาใจช่วยชาวไทยหน่อยครับ โอ้โห นี่คือเราคัดเลือก Negative Acid ครับ Frontside Unity ครับ ten second
Last trick.
All right, give a round of applause for Thailand, Tasorn Jirasak.
ประกาศหน่อยนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ให้เกียรติมาชมท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ได้ยินไหมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์
โอเคครับ และในช่วงเวลานี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ครับ เป็นเกียรติมาชมร่วมชมการแข่งขันอินไลน์สเก็ตในรอบคัดเลือกวันนี้ด้วยนะครับมาหายใจไม่ทั่วท้องเลยสำหรับจิรศักดิ์ทัศสอนนะ
Hey, yo, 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 check it out.
แม่อย่างว่าครับทั้งกดและทั้งดัน มีอาการกดดันเล็กน้อยนะฮะ
Let's see what point Tasorn Jirasak will get representing Thailand.
เจ็ดสิบเจ็ดคะแนน
seventy-seven point zero. That's a really high point. Your next competitor is from Vietnam, Lu Huang Shikan. That's right. Are you ready, Shikan?
ยังไงก็เข้ารอบนะ
Judges? All right, three, two, one, go!
นักกีฬาจากประเทศเวียดนามครับขอเสียงหน่อยเร็วโอ้
Misty flip ไปครับแหมยังไม่สมบูรณ์นะครับ Frontside royal ครับ Stop stop เอ่อ excuse me เอ่อ sorry.
Sorry. Your time, technical problem. You have another chance actually, which is actually pretty lucky, I think. Yeah, it's good for you. Second chance, second chance. All right, from now on, it's not only judges ready, the time ready, and we can go. All right, deja vu. Vietnam, Lu Huang, Shikan, are you ready? Judges ready? The time's ready? Three, two, one, go!
ในกรณีที่เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับนักกีฬาจะได้โอกาสในการเล่นใหม่ครั้งหนึ่งนะคราวนี้เราเสร็จเขาเลย
Frontside royal.
กระโดดหมุนตัวรอบครึ่งมาครับ frontside royal ที่เหล็ก handrail ครับ มาที่บันไดกระโดด one eighty กระโดด step นะครับ ลงบันไดไปครับ frontside royal ครับ three sixty ครับ ten second frontside royal ครับ โอเค
Time's up for Vietnam, Lu Huang Shikan.
นักกีฬาจากประเทศเวียดนามครับผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ลูฮอง ชีคานนะครับ คะแนนจะเป็นเท่าไหร่ครับ มาลุ้นกันดู นักกีฬาจากประเทศเวียดนามครับ หมายเลข เจ็ดเจ็ดสองศูนย์ ทุกคนมีเวลาหนึ่งนาทีเท่ากันครับ ต้องเลือกช็อตที่เด็ดที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดเท่านั้น เพื่อให้เตะตากรรมการให้ได้ ตอนนี้กรรมการตาช้ำไปหมดแล้วนะฮะ โดนเตะตา
Still waiting for the points for Vietnam. Lu Huang Shikan's point for the first run. Every athlete will have two runs, one minute per run. This is their first run. thirty-five point six seven.
สามสิบห้าจุดหกเจ็ด คะแนนสำหรับนักกีฬาจากเวียดนามครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเวียดนามด้วย
The last but not least, the competitors from Iran. Govan Lopur, Ardashir.
นักกีฬาคนต่อไปจากประเทศอิหร่านครับ
Judges ready? Ardashir, are you ready? The time? All right, three, two, one, go!
ไปแล้วครับหนึ่งนาทีสำหรับอิหร่าน
Whoa!
โอ้โห backflip ครับหรือตีลังกาม้วนหลังไปหนึ่งรอบครับ wall ride ครับฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาทีเดียวครับ โอ้ frontside to frontside royal ครับ
Wow!
เป็น combo ครับแหมสไลด์ขึ้นครับ โอ้โห มันจริง ๆ ครับ backside grind ครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ทับสอง
Give it up, give it up, give it up.
ครับ โอ้
For Govan Lopur Ardashir. Still got a lot of time, twenty seconds to go.
โซกาย frontside backslide ครับ ten second.
Last trick. Ardashir
Time's up for
from Iran.
Iranian Ardashir. Such a good run right there. Now the judges are calculating his points. After that, we'll jump into the second run. Each athlete will have two runs, one minute per run. Best run counts.
เหลือนักกีฬาอีกหนึ่งคนที่จะเข้าสู่สนามในรอบ qualify หรือรอบคัดเลือกนี้นะฮะ นี่เป็นแค่รอบแรกเท่านั้นนะฮะในการแข่งขันเราแข่งกันสองรอบด้วยกันนะฮะอย่างที่บอกสองรอบรอบละหนึ่งนาที
We still have another, we still have another athlete from Vietnam. Apologize for the mistake. So it was, uh, we're still waiting for the, uh, the points for Govan Lapur Ardashir from Iran.
ลุ้นคะแนนกันสักนิดหนึ่งสำหรับนักกีฬาจากประเทศอิหร่าน หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า หมายเลขของเขาแหมลุ้นกันตัวโก่งเลยนะฮะ แม่ลุ้นกันหายใจหายคอไม่ทั่วท้องเลยนะฮะพี่น้องชาวภูเก็ต นี่เป็นรอบคัดเลือกรอบแรกครับ เราแข่งกันสองรอบ รอบละหนึ่งนาทีนะฮะ อย่างที่บอกว่านักกีฬาจะต้องเลือกท่าที่เจ๋งเตะตากรรมการเล่นแล้วลื่นไหลสไลเดอร์ ไม่มีติดขัดใช้อุปกรณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ห้าสิบเจ็ด คะแนนครับ
fifty-seven point, fifty-seven points. All right. This is the last but not least for sure, number thirteen from Vietnam, number six five oh four, Yuan Van An. Make some noise for Vietnam, Yuan Van An.
เหงียนวันอันจากประเทศเวียดนามครับ
Judges, are you ready? Not yet? All right. Wait a minute, Yuan. Give us a little bit more time. Oh, judges ready right now. All right, Yuan, are you ready? The time is ready. Three, two, one, go!
ไปแล้วครับ นักกีฬาเหงียนวันอันจากประเทศเวียดนาม
Wow.
Misty flip ไปนะครับแหมสวยงามทีเดียวครับ โซกายครับพยายามจะ unity นะครับยังไม่สมบูรณ์ครับมาที่ handrail frontside royal ต่อด้วยแหมพลาดไปนิดเดียวครับ ten second Top soul Backside unity
All right, time's up.
โอ เคครับ
Give it up for Vietnam, Yuan Van An.
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทุกคนในรอบนี้ก่อนครับ ในช่วงนี้นักกีฬาจะมีเวลา สาม นาทีนะครับในการ warm up ก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันในรอบที่สองนะครับรอบคัดเลือกหรือว่า qualify
Once again, this is your fourth Asian Beach Games Phuket twenty fourteen Inline Skate Park. We just finished the first run. There's not a second run. One minute per run, best run counts. Now, now they're about to go to the second run. They have three minutes warm up. Three minutes warm up.
โอ้ยเหนื่อยมากเลย รันสอง ไม่รู้จะเล่นอะไร
เป็นไงบ้างครับชาวภูเก็ตสนุกไหมครับ ชาวภูเก็ตสนุกไหมครับ สนุกไหมจ๊ะ สนุกขอเสียงหน่อยจ้า กีฬา extreme เราแข่งกันสี่วันนะครับ วันนี้วันแรก เพราะฉะนั้นทุกเย็นหลังเลิกงานเรามีนัดพบกันที่นี่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปถึงสามทุ่ม มีทั้ง inline มีทั้งสเก็ตบอร์ดมีทั้ง บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ คะแนนมาแล้วครับสามสิบสี่คะแนนครับ ปรบมือให้กับนักกีฬาจากประเทศเวียดนามด้วยครับ thirty-four point for Vietnam. Okay, test check time for countdown. เรามีเวลาให้นักกีฬา warm up กันสามนาทีครับ ก่อนจะเข้าสู่การแข่งขัน รอบที่สองของการคัดเลือก นั่นละไทยแลนด์ เอาขอเสียงให้จีรศักดิ์หน่อยเร็ว